สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าเนาะว่าทำหน้าอก 8 ปี ครบ 8 ปีแล้วนะ เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้โดยรวมก็โอเคทุกอย่างนะคะ 8 ปีมีลูก 2 คนดูดนมได้ไหม ดูดนมก็เคยอัปเดตให้ดูแล้วนะว่าลูกดูดนมน้ำนมเยอะมาก แล้วก็หน้าอกเป็นยังไง ก็นิ่มปกติไม่มีอะไรค่ะ แต่มันจะมีรอยบุ๋มนิดนึง บุ๋มเหมือนว่าซิลิโคนมันก็อาจจะมีอายุการใช้งานเนาะ เดี๋ยวให้ดู โป๊ไหม มองไม่เห็นแน่เลย มันจะมีรอยบุ๋มบุ๋มอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ มองไม่ค่อยออกอะ <laughs> มันจะมีรอยบุ๋มบุ๋มตามอายุการใช้งานของซิลิโคนอะปกติน่าจะ 10 ปีนะ คิดว่า 10 ปีก็อาจจะไปเอาออกนะ มัน <laughs> ยังไงอะก็อาจจะเป็นแบบว่าอายุเยอะแล้วมีลูกแล้วก็เลยไม่ค่อยอยากจะดูลุคเซ็กซี่สักเท่าไหร่ เพราะว่าทำมาก็ไม่ได้จะโชว์สักเท่าไหร่ ก็ใส่แต่เสื้อผ้าประมาณนี้ ก็เลยคิดว่าอยากจะไปเอาออกอยู่นะทุกคน เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็กลัวในเรื่องของมะเร็งเต้านมเหมือนกัน เพราะว่าบางทีก็รู้สึกว่าเราคันอะเราคัน แล้วก็เลยไม่รู้ว่าเราคันเพราะซิลิโคนหรือคันเพราะอะไร มีช่วงหนึ่งอะมีคันคันมากๆ แล้วก็มีรอยเหมือนมีรอยแผล ช่วงนั้นนอยมากเลยนึกว่าเราจะเป็นมะเร็งแล้ว แต่ตอนนี้มันก็หายแล้วไม่ได้เป็นอะไร เราก็เลยไม่ได้ไปตรวจไม่ได้อะไร ก็เลยมีความคิดว่าอยากเอาออกนะคะ อีกสักปี2ปีอาจจะเอาออกแล้วค่ะ เราไม่ได้อยากจะลุคเซ็กซี่อะไรแล้วเนาะแก่แล้ว40 กว่า ใครจะไปทำก็เผื่ออนาคตด้วยนะ 5 ปี 10 ปีมันเป็นยังไงไปเอาออกถ้าเกิดเป็นหมอเทพดีอย่างหนึ่งก็คือว่าไปเอาออกฟรีนะคะทำกับหมอเทพดีจริงๆนะ บริการดีตลอดอายุการใช้งาน วันนั้นโทรไปถามว่าอยากจะไปเอาออกในค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เขาบอกว่าถ้าทำกับหมอเทพก็คือเอาออกฟรี แต่ถ้าเป็นที่อื่นเสียตังค์นะทุกคนจะทำกับที่ไหนก็ตัดสินใจดีๆนะ โอเค วันนี้ก็มาอัปเดตให้ฟังเท่านี้ 8 ปีนะคะ 8 ปีแล้ว มีลูก 2 คน อยากให้เห็นรอยบุ๋มอะแต่มันมองไม่เห็นเพราะเราใส่บาร์อยู่ ต้องถอดบาร์ เห็นไหมอันนี้คือทำเท่าไหร่นะ 380 ซีซีจำไม่ได้แล้วอะลืมก็ทรงก็ยังสวยยังโอเค แผลก็ไม่ค่อยมีละ ไม่ค่อยมีอะมันขึ้นอยู่กับว่าการรักษาเราตอนแรกอะแม่ไปฉีดคีลอยด์ประจำ คือหมอนัดก็คือไปฉีดให้มันหาย อย่าขี้เกียจสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วมาทำอย่างเงี้ยก็ไปหาคลินิกแบบว่าฉีดยาให้เขาฉีดให้ คือบางคนไม่สะดวกมาเนาะพูดถึงอะมันไกล พยายามดูแลรักษาแผลมันจะได้สวย อัปเดตประมาณนี้อยากรู้อะไรก็ถามมานะแม่ มันลืมไปแล้วอะมันนานแล้วถ้าเกิดตอนทำเป็นยังไงอะไรเงี้ยลองไปดูในคลิปเก่าๆนะ แต่ถ้าอยากจะถามว่าปัจจุบันเป็นยังไง อาการเป็นยังไงโอเค จะมาเล่าสู่กันฟังได้มีอะไรก็ถามมาได้นะคะ ไปแล้ว